ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ วาไรตี้แอคชั่นกับกกทนะเดี๋ยวหลี่หมิงวันนี้ต้องไปลงสระกกทด้วยนะครับ
ครับ อืม
ก็ใครไปเจอหลี่หมิงได้นะ
แล้วพี่ลงได้เหรอมันหนาวขนาดนี้
วันเสาร์คงไม่หนาวละ
<laughs> เหรอเหรอ
ถ้าถ้าหนาวเหมือนจันทร์อังคารนี่ตายเลยนะ
ครับ ใช่
เวทสูทต้องใส่สองชั้น
ครับ
ต้อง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 กันหนาว
อืม
แล้วก็ช่วงพอหนาวหนาวเนี่ยนะมันจะมีใส่ฮู้ด
อืม ครับ
ล็อกคอถุงมือ
โอ้ถ้าอย่างเงี้ยเข้าทางพี่สมชายเลยว่าอุปกรณ์เขาเยอะ
ทำไม เริ่มหดหายแล้วก็เปื่อยไปเยอะแล้วนะ
<laughs> เอาเหรอ ขายเหรอ
แกเริ่มขายแล้วก็เดี๋ยวแกจะไปทำฟิลิปปินส์กับหลี่หมิงเนี่ย
<laughs> เออเออครับ
นะฮะแกยั่วมากเลย
อืมทำไมฮะ
ก็หนึ่งเนี่ยอุปกรณ์แกยังไม่ได้
<laughs> ครับเสื้อไม่ได้เอา
นะ wetsuit ไปตัดจะครบปีแล้วนะ
ครับ ครับผม
คนบ้าอะไรซื้อของ <laughs> ก็อย่างนี้แหละ
ตังค์ก็ให้ไปแล้วเอา
ถ้าแก present เรื่องใหญ่นี่นะโอ้ยดีมาก
อ่า อืม อืม
แต่เรื่องตัวแกเองนี่ <laughs> ปวดหัวมากเลย
ผิดหวังกับชีวิตใช่ไหมพี่
<laughs> สองนี่นะ
ครับ
แกดำน้ำมาสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ยังไม่เคยเห็นฉลามวาฬ
<laughs>
เป็นปมในใจแกนะเราเวลา
เออเออ คราวนี้คราวนี้เห็นแน่
ใครไปดำออกทริปออกอะไรเนี่ยไปว่าแกตัวซวยนะ
ครับ เอาเหรอ
แกฉุนนะ
ฉุนสิ
แกอึกเลยแกขึ้นเลยเห็นบ่อยแล้วเห็นในอควาเรียมอควาลังของแกนะ
เออ เออ เห็นในคลิปเยอะแยะไป
เออแกบอกนะแต่ลึกๆแกเนี่ย
ครับ
มันปมด้อยอ่ะชีวิตแกนี่น่าสงสารนะ
มันมันก็เป็นเรื่อง มันก็เป็นเรื่องจริงที่เขาว่าแล้วเว้ยอะไรประมาณ
ทำไมเอาก็จริงอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่แกไม่เห็นเนี่ยนะเพราะอะไรวะเขาก็แต่งตัวกัน
ครับ ทำไมฮะ เออ
ด้วยความแกอุปกรณ์เยอะไง
อืมลีลาเยอะอะ
ลองนู่นลองนี่กว่าจะใส่กว่าจะหมุนผมกว่าจะเดินหมุนเดินแอค
ใส่แล้วถอดใส่แล้วถอด
แล้วก็เที่ยวทำเสียงดังเอ
เอ้อ
ยทำเป็นเสียงดังโชว์เดินวนไง
ครับ อืม
เขาแต่งตัวเรียบร้อยเรือส่งปัดท้าย
ครับ
ปืนสัญญาแล้วก็โดดตู้มตู้มตู้มสมชายเอ้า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 ไม่ทัน
อ่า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  <laughs>
เรือออกไป
เออเออ
ก็ก็ลงไปถึงใช่ไหม
ครับ อืม
ก็ดำกันไป
ครับ
ยี่สิบคน
ครับ
สมชายเรือก็ต้องกลับมาส่งใหม่แกก็ลงคนเดียวไงก็ไปกันแล้วไปเจอฉลามวาฬกันเห็นกันหมดเลย
<laughs> ครับ เออ แกไม่เห็น
แกขึ้นมาแกไม่เห็น เจือนหลบก็ไปนอนในห้องหายไป วันหนึ่งอะ
ว่าชีวิตแกเศร้าเกินไปแล้วพี่นะผมว่าแนะนำให้แกเลี้ยงลูกเทพอะชีวิตจะดีขึ้นนะ
ก็เที่ยวนี้แหละแกต้องไปฟิลิปปินส์กับลีมิงเพราะว่าดำน้ำฟิลิปปินส์ที่เขาเรียกออสลอป
เออ ครับ อืม
ที่เกาะเซบูเนี่ย นะฮะ
เป็นจุดที่ฉลามอยู่เลย
อยู่เป็นแบบ
เป็นหลักแหล่ง
เขาเลี้ยงเลยเขาเขาเขาก็ก็ก็ลากะปิโรยให้มันมันก็จะมากิน
อืม ครับ
ถ้าไม่เจออีกก็แสดงว่าให้สมชายเลิกดำน้ำตลอดชีวิตไปเลย
แกลงกับปลาตาย สวยอีก
ตอนนั้นแกไม่สบายหรือเปล่า ตลกมากเลยไปดำบาหลีนะดำน้ำนะเขามีดำสามวันวันที่สี่ก็ไปเที่ยวภูเขาไฟ
เออ ครับ อืม ครับ
นะฮะ
เออ
แกกลับ
ใช่
เสร็จ บ๊อบกลับมาแกก็กลุ้มใจนะเอ๊ะทำไมอ้วกไม่ได้ไปภูเขาไฟ
เออ ครับ
แกบอกไปดำริกับกวนแกเลย
อืม
เฮ้ยรถจัดไปดูภูเขาไฟอย่างเดียว ไปอีกสี่วันนั่งรถตลอดเลยเราก็นึกในใจไอ้นี่บ้าหรือดีวะพอพี่เสือก ชีวิตแกอย่าไปยุ่งมากปวดหัวนะ
แกต้องไปดูหลายรอบ
อ่างั้นไป Variety Action กับกกทกันเลยครับ มาเรื่องสุดท้ายละก็คงเป็นเรื่องการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยท่านผู้ว่าบิ๊กเสือสกลวรรณพงศ์
ครับ ครับ
นะครับท่านก็เดินสายอยู่กรุงเทพนี่วุ่นวายเหลือเกินมีแต่คนมายื่นซองยื่นจดหมาย
อืม ครับ
นะฮะไปขอนแก่น
ไปขอนแก่นนะครับไปทำ เอ็ม โอ ยู นะครับโรงงานอ่าลงนามไม่ใช่โรงงานสิ
<laughs> นึกว่า
นะครับ
เอ๊ะท่านจะไปโรงงานทำไม
ไปทำโรงงานไปทำทำไม
ไปสนาม
ใช่ครับ
อ่า
กับมอขอนแก่นนะครับมหาลัยขอนแก่นในภาคอีสานนะก็เป็นการร่วมมือพัฒนาเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับในด้านต่างๆนะครับก็เหมือนกับพัฒนาเยาวชนด้วยนะครับในพื้นภาค
ครับ อืม ครับ
อีสานนะครับเป็นจังหวัดแรกเลยนะที่ไปนะครับแล้วก็จะเป็นนำร่องไปอีกยี่สิบ
ฮะฮะ เออ โอ
จังหวัดเป็นอย่างน้อยนะครับ
้ นี่ไม่ใช่ไปอินเดียนะ
ไม่ใช่ครับ
ชาวต่างประเทศก็คือมาร่วมโครงการ
อืม
ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลย
ครับ
นะครับท่านผู้ว่าเนี่ยแม่หน้าตาสดใสเหลือเกิน
อืม คือวิทยาศาสตร์การกีฬามันจะได้ไปถึงพวกตามต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับกีฬาพวก เอ่อทางนู้นเขาก็นักกีฬาดีๆก็เยอะ
คือวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเออคุณไปวิ่งตามลู่หรืออะไรหรือไป ตรวจหรือวิ่งจุกจักจุกจักอะไรนะ
ครับ
มันจะมีวิทยาการที่ ช่วยในเรื่องของตรวจวัด เม็ดเลือดมาตรวจวัดพวกไขมัน
อืม กล้ามเนื้อเรื่องอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ ไปวิ่งในสายพานแล้วก็มีสายไฟโยงใยต้องระวังบางทีสายช็อตเข้าไป
เอาเหรอ
สามเนี่ยก็มีอุโมงค์ว่ายน้ำนักว่ายน้ำเนี่ยว่ายแล้วก็ปล่อยน้ำให้มาแรงให้ทวนน้ำสร้างกล้ามเนื้อ
ครับ อืม
แล้วก็ไปนอนในโรง
ฮะ
ไม่ใช่โรงศพนะโรงแก้วที่แบบมี
อ่ามีความเย็น
ปรับ ไนโตรเจน
อืม
ความดัน
ครับ
ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออะไรเยอะแยะเรายังไม่รู้เรื่องเลยแต่ต่างประเทศนี่ในประเทศพวกยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย
ใช่ อืม
มันก้าวไกลมาก
ครับผม
นะฮะ
อืม
ก็ต้องเปิดโลกทัศน์
เราก็พอมีบ้างแล้วก็ตอนนี้ก็จะเอาไปสู่ตามภูมิภาคต่างๆประเทศเนี่ยตามอย่างนี้แหละครับในไปเซ็นกับพวกมหาลัยดังๆที่เขาผลิตนักกีฬาได้อะ
ถูกต้องถูกต้อง มหาลัยเนี่ยเขามีสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย
อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเขาวิจัยเขาอะไรทำพวกนี้อยู่
ครับ
เราก็ต้องไป ให้กำลังใจ แล้วก็อะไรดีๆก็มาใช้
อืม ฮะ
นะครับอ่า
อืม
ส่วนเรื่องเทนนิสเป็นไง จะมีการคัดเลือกน้องเทนนิสกับน้องเล็ก
ครับ อ่าเรื่องเทควันโด
เออ เทควันโดดิเอ็งงงกันนักกีฬาชื่อเทนนิส
เทนนิสพาณิภัค
อ่า
นะครับแล้วก็น้องน้องเล็กชนาทิพย์นะซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันที่จะไปคัดเลือกในโอลิมปิก
ครับ อื
เกมสองพันสิบหกเนี่ย
ม ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวคัดเลือกกันละนะครับประลอง
นะ มารองกันนะแล้วก็โค้ชเชเนี่ย
อืมโค้ชเชก็แบบกลุ้มใจมากเลยทำไมมันต้องมาอยู่รุ่นเดียวกันด้วยว่าเก่งสองคนเนี่ย
ทำไมอ่ะ เออ เนี่ยเสียดายนะ
ใช่
เสียดาย แต่ว่า
คนอื่นก็ยังไม่ได้เลย
ก็อย่างมวยมันมีเหมือนกันนะ มวยสากลก็จะมีอำนาจนะครับ
เออ
ร่ารื่นเริง
รื่นเริง
กับตอนนั้นเนี่ย ก็จะมีแก้วพงประยูรรุ่นเดียวกันประลองกัน
ครับใช่
มันมีฉัตรชัยบุตรดีอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็ ไม่ไม่เป็นไรแล้ว
แต่คือคืออันนั้นมันยังมีรุ่นอื่นไงพี่ที่เป็นคนอื่นแต่ว่าทางเทควันโดเนี่ยคนอื่นยังไม่ได้โควต้าเลย
อ่าอ่า อ๋อ
<laughs> นั่น
อ่าคราวนี้ต้องเอาเหรียญทองให้ได้นะครับด็อกเตอร์อ่า
ใช่
อาจารย์เอ
อืม
พิมล
จาพิมล
อ่า
กับศิวิกร
ศรีวิกรนะครับ ไม่ใช่วิมลกาญจนะนะ
ไม่ใช่
ชักงงวงการกีฬานะฮะตัวละครเยอะต้องจำไม่ได้
<laughs> ครับ อ่า
ความจำเราไม่ค่อยดีด้วยตอนนี้นะแม่เอ้ามาเรื่องสุดท้ายครับ
ครับ อืม อืม
ได้ดูละอาเมียข่าน
อาเมียข่วน
อาเมียข่านเนี่ย ตอนต่อยโอลิมปิกเกมฤดูร้อน สองพันสี่ ที่กรุงเอเธน
ครับผม
รอบชิงชนะเลิศเนี่ย
อืม
แกต่อยในรุ่นไลท์เวท
ฮะ
ดังมากเป็นชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถาน
อืม ครับ
คนอังกฤษเขาไม่ให้กำลังใจ แต่ว่าไปเจอยอดมวยคิวบาในรอบชิงชนะเลิศ
อืม ครับ
คินเดอร์แลนด์
อืม
ก็ต่อยได้แบบสนุก
อืม
แต่เป็นรองแพ้ไปสูสี
ครับ แพ้ได้เหรียญเงิน
ก็เลย turn pro นี่ก็สิบปีนะสิบเอ็ด
อืม
สิบสองปีแล้วแก
สิบเศษเศษใช่
turn pro นะครับ เป็นแชมป์โลกแล้ว
อืม
นะฮะแต่เป็นมวยฝีมือแต่ว่างอนแง่นไปหน่อยโดนไม่ค่อยได้
ครับ ครับ
สรุปแกจะได้ต่อย ไม่ได้ต่อยกับแมนนี่ปาเกียวอะไรเงี้ย
แก ปาเกียวนี่ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าแบบปาเกียวนี่ไปต่อยกับแบดลี่
อ่า ครับ
ในช่วงต้นเดือนเมษาและเป็นไฟต์สุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้
อ่าฮะ ครับ
นะฮะส่วนฟลอยด์ที่แกก็อยากจะต่อยก่อนหน้านี้
อ่า
ก็บังเอิญว่าไปดูมวยไฟต์เดียวกัน
อ๋อ
คือแกไปดูนะครับในการแข่งขันระหว่างแดนนี่กาเซียนะครับกับโรเบิร์ตเกเรโรซึ่งสองคนนี้จะเป็นคู่ชกของของคาน
อืมอืม ครับ อ่า อาเมริกัน
ในในไฟต์ต่อไปนะครับแล้วบังเอิญว่าฟลอยด์เนี่ยก็ไปดูแล้วไปเจอกัน
ครับ อ๋อ
ก็เลยคุยกัน ว่าอยากจะเจอกันแบบกลับมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
อุ้ยแต่ ฟลอยด์เขาไม่มาแล้วมั้ง
ฟลอยด์ก็นิ่ง
เออเขาประกาศไปแล้ว
<laughs> ฟลอยด์มันก็นิ่งก็เป็นข่าวออกมา
อเมริกัน แกก็อยากอ่ะเพราะว่าต่อยกับพวกนี้เงินทั้งนั้นนะ
ใช่ ได้เงินได้เงิน
เงินมหาศาลอ่ะ แล้วก็เผื่อถ้าเกิดชนะขึ้นมานะ
ใช่
แกไม่มีอะไรจะเสีย
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะฮะก็ก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ที่เป็นข่าวขึ้นมา
เอา ถ้างั้นมาต่อยกับไอ้นี่เลย
อืม
เอาไหมอเมริกัน
ต่อยกับใครครับ
มานัสบุญจำนง
<laughs>
อ่า
เขียวเขียวสบาย
เออ
เออ
อ่ะก็เรียบร้อยไปนะ
ครับ
รายการของเราเนี่ยก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันเจอกันใหม่เสาร์หน้านะ
อ่า ครับก็ เราจะอยู่เต็มปีใช่ไหมปีที่ห้าเนี่ย
น่าจะนะ นะฮะถ้าสมชายแกไม่ไปเอ่อมีโปรเจกต์อะไรแปลกๆใหม่ๆอีก
ก็หวังว่าจะได้ไปอยู่ดิจิตอลนะ
โอ้ย เดี๋ยวรอดูแล้วก็คุณสมชายเนี่ย
ครับผม
แกเจ้าไอเดีย
ครับ
หลี่หมิงจะเล่าให้ฟัง
ทำไมครับ
ตอนที่เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งที่สิบสาม
อืม
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย
ครับ
เขา จะมี สร้างศูนย์กีฬาและสร้าง
อืม
หมู่บ้านนักกีฬา
ครับ
แกนี่ไอเดียแจ๋วนะแกบอกจะไปเช่าที่ห้าไร่
อืม
แล้วเอาพวกช้างพวกอะไรสวนสนุก
ฮะ
มาแสดงมาอะไรแล้วก็เอาพวกนักกีฬาเนี่ย
เหรอ
เข้ามาดู
ครับ แล้วมันจะเก็บตังค์ได้เหรอพี่
โอ้เราฟังกันคิดโอ้มันดีเว้ยแล้วทำยังไงเรื่องจะติดต่อใคร
เออ
แล้วก็ พวกลือก็ไปช่วยกันทำดิโอ้คิดเอาไว้ละ
ก็เคยเห็นเออแต่ไม่รู้ว่าไปติดต่อใคร
เออแล้วไปทำแล้วมันจะลงทุนมันเจ๊งไหมแล้วแกคิดดีมากแต่แกไม่ค่อยทำหรอก
เออ แล้ว มันจะไปเก็บตังค์ใครอะพี่
ก็ให้ประสานกันสามคนห้าคนเนี่ยมาอัดรายการเนี่ยแค่คนนติดอะไรนิดหน่อยนะ
ครับ พี่อยากตายวะ
นะ แกบอกแกอยากตายแล้ว
ไม่ไหววะพี่อยากตายวะ
ปัญหาแกไม่ค่อยชอบแก้ไขนะ
เฮ้ย
เออไปเถอะไปดูหนังกับแก
นะครับนะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะฮะ
ฮะ ครับ
รถยนต์โตโยต้านะครับนี่ปตทพลังที่ยั่งยืนกะทิสดตราอร่อยดีหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาแนวตาจระเข้แล้วก็โครงการสปอร์ตฮีโร่จากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ แล้ววันนี้เราสองคนนะสตีเวนเป็น
อืม
กับลีมิงเมืองไทยก็ซินเจียยูอีซินนี่หัวใช้นะ
ครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง
อ่าล่วงหน้าไปก่อน
นะครับ อ่า
วันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ